Revo Minor Change 2020 มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ไฮลักซ์รีโว่ใหม่ ในรุ่นมาตรฐาน กระจังหน้ารูปทรงใหม่ สร้างความรู้สึกแข็งแกร่ง และทรงพลังให้กับตัวรถ ไฟหน้าได้มีการออกแบบใหม่ ให้สอดรับกับกระจังด้านหน้าส่วนบน เพื่อสร้างความรู้สึกโฉบเฉี่ยว และล้ำสมัย ฟังก์ชันการทำงานไฟหน้าแบบ Bi-Beam LED ที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวแบบ LED ได้มีไฟท้ายรูปทรงใหม่ พร้อม LED Light Guiding เพื่อเพิ่มความสะดุดตาให้กับตัวรถ ระบบกันสั่นสะเทือนใหม่ ขับนุ่มเทียบเท่ากับรถ SUV และยังมีการใช้แหนบวัสดุ High Tensile Steel ที่มีความแข็งแกร่งแต่นุ่มนวล เครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ เครื่องยนต์ GD Generation 2 GD Super Power แรงม้าสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร และยังประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น ด้วยเทคโนโลยี iArt ควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันอัจฉริยะ มีระบบเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ที่ควบคุมแต่ละหัวฉีดได้อย่างอิสระและแม่นยำ รองรับน้ำมัน B10 และ B20 เพิ่มความประหยัดคุ้มค่า ลดมลพิษ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Toyota Safety Sense ใน Hilux Revo ระบบ Lane Departure Alert ระบบเตือนเมื่อรถวิ่งออกนอกเลน Pre-Collision System ระบบความปลอดภัยก่อนการชน และ Dynamic Radar Cruise Control ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ เทคโนโลยี T-Connect by Toyota เชื่อมการขับเคลื่อนแห่งอนาคต Find My Car เช็คตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ได้ทุกที่ทุกเวลา ระบบตรวจสอบตำแหน่งรถยนต์เมื่อถูกโจรกรรม พร้อมประสานความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเคลื่อนตัวออกจากขอบเขตที่กำหนดไว้ SOS ประสานงานช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง Telematic Care ให้การดูแลรถยนต์เป็นเรื่องง่าย จัดการได้ทุกปัญหาโดยบริการแจ้งเตือนล่วงหน้า